คือลมเย็นมากเลย มีมีแดดท้องฟ้าแจ่มใสก็จริงนะแต่คือเป็นลมที่ลมเย็น
หนาวมากเลยตอนนี้
<laughs> หนาวมากเลย
เข้าไปแล้วแข็งไปหมดแล้ว
แค่
ถ้าพี่หำกับหำหมดเลยนะ
ใครแต่บ่มีนี่แหละ ใครแต่บ่มีหำ Morning ค่ะทุกคน วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ ดูสิ เราเห็นคุณลุงฟูจิด้วยเห็นไหม ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีนะคะ สถานี Fujinomiya อ่า เราซื้อตั๋วรถบัส รถบัสแบบ one day แต่มันได้มา two day นะมันไม่น่าจะไม่มี one day แหละ ได้มา one day two day เขาบอกว่าขี่ได้ขี่ได้ฟรีสองวัน เราจะไปทะเลสาบทานุกิกิโกะแล้วก็ น้ำตก ชิราอิโตะเน นี่จะมีลิฟต์อันนี้คือบรรยากาศตรงสถานีรถไฟ ระหว่างที่เราเดินเล่น เราก็จะไปเติมบัตรรถไฟไว้ <laughs> เผื่อแบบได้ใช้ตอนกลับไปโรงแรมเนาะเราก็จะมาเติมไว้ เห็นไหมฟูจิ วันนี้อากาศแจ่มใส ทุกคนจะได้เห็นฟูจิแบบชัดๆ มากๆเลยนะคะ คนไม่เยอะใช่ไหมสถานีนี้คนไม่เยอะนะ
ทุกตรงอ่ะตรงนี้ไม่เยอะ
<laughs> นั่นแหละ คนเที่ยว
แต่ตรงน้ำตกน่าจะตีเยอะอยู่ ตรงน้ำตก
นั่นนั่นตกคนไปเยอะเพราะว่ามันมันมีจากหลายสถานีมา มันจากหลายมุม เรามาเติมบัตรรถไฟกันดีกว่า พี่เปิ้ลต้องเติมในอันนี้เหรอ
ไม่พี่ต้องเติมใน Family
อ๋อ
เซเว่น
หัว ตัวรถบัสมาวัน one day แต่มันได้ two day นะนี่มันได้ two day มันเป็นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้นะคะถ้าจะเขียนวันที่ก็คือวันที่หนึ่งกับวันที่สองวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง เดือนหนึ่งนะคะ อันนี้เราซื้อมา <laughs> หนาว <laughs> หนาว วันนี้ลมเนาะอากาศ เวลาอาก
ใส่เสื้อผิดตัวว่ะอุ้ยน่าจะใส่เสื้อผิดตัว
<laughs>
แย่แย่หนาวมาก
ดี หนาว
ถ้าไปทะเลสาบต้องหนาวกว่านี้แน่ๆเลย มันลม
ใช่ใช่มันลม
ก็
อ๋อ
ขนาดใส่เสื้อนี่
ถ้าถ้าเป็นหลังฝนตกมันจะชอบลมตามมาแล้วเป็นลมหนาวเนี่ย ดูทรงผมเราไปหมดแล้ว
ก็
<laughs>
ถ้าไม่ลมเหมือนจะไม่หนาว
เอ้ยมีนกด้วย
น่าจะร้อนแน่ๆมาสั่นมาบ้านก่อนเนาะ
น่า น่าจะร้อนแน่
ไป
ๆเออพี่ยังไม่ได้ถ่ายนี่
แต่มันลมอ่ะมันไข่นะ
ทรงผมเราก็ไปแล้ว เดี๋ยวสองเครื่องอยู่ท่าสาย ดีที่น้องจะเอาชุด อย่างนี้แหละมาสีขาวที่น้องใส่น่ะ โอ้ไม่น่าไหว ถ้าแบบลมเย็นมาไม่น่ารอด
แต่ถ้าเสร็จเสื้อสีส้มน่า ก็เตรียมพร้อม
อืม
แต่ถ้าถ้าเป็นแค่นี้แต่ไม่รู้
นี่นะคะ ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วรถบัสนะคะ
ใครจะรู้ว่ามันลมหนาวมัน
อันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วรถบัส เราซื้ออยู่ตรงนี้นะคะ ตรงทางขึ้นรถบัส ซื้อแบบ one day and two day
ไม่ได้สองเหรอเหรอ
ใช่ เนี่ยมันก็จะมีป้าย
ไม่อยากไปตรงนี้มันก็มีรถบัสเข้าไปอยู่
มีอยู่แต่มันมีก็คนละ
ยังไงก็ เออ
รถสุด ไกล เดินยี่สิบห้านาที อันนี้เดินยี่สิบห้านาที
แต่ถ้ามันเป็นสีเขียวแบบนี้ก็อยากไป ตอนนี้
มันจะสีเขียวไหมล่ะมา
มันเป็นบ่ล่ะ อะไรคนละฝั่ง
มาน้ำตก รถส่วนตัว
มาฝั่งเดียวกันนั่นแหละมาแค่ทะเลสาบไปคนละฝั่งเฉย
อ๋อ อืม นะคะฉันจะให้ดูทุกคนดูทีละอัน อันนี้เป็นศาลเจ้าที่เราไปเมื่อวาน เซนเกนตัช ไดชะ ไทชะโอ้ นี่นะคะมันก็จะมีข้อมูลบอกเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษ แต่เวลาเรามาซื้อตั๋วรถบัสเมื่อกี้เขามีแปลภาษาให้เราด้วย สงสัยต่างชาติมาเที่ยวเยอะเนาะ Thank you very much แทน อะไรเหรอ
บ่ส่งรูปให้อ้ายเบิ่งเนี่ยนะ ส่งรูปให้อ้ายเบิ่ง
อืม
สวย พี่ได้ว่าเขาบ่พี่นะบ่บ่แม่นวิวว่าซั่น
<laughs> วิว
เออวิวมาก
<laughs> อันนี้วิวฟูจินะคะ
เดี๋ยวไหนเดี๋ยวจะถึงกับ
แล้วเดิน ลงมา อันนี้เราอยู่ทะเลสาบทานุกิโกะ <laughs> คนหนาว คนหนาว กับกล้องก่อน นี่เราก็มาเดินป่านะคะ เดิน
แต่ว่าวิวป่าตรงนี้ก็สวย
สวย เสื้อค่อยนี่กลมกลืนกับป่าเลย สีเขียว <laughs> นี่นะคะ ทะเลสาบก็จะมีป่า เรามาเดิน อุ้ยแต่แต่ขึ้นตรงมากเลยเนาะ ต้นสวยๆดูสิ ตรงจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดแล้วก็สูงด้วย <laughs> ยิ่งอยู่ในป่ายิ่งอยู่ที่ใกล้น้ำยิ่งเย็นนะ
สวยนะ
สวยเนาะธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะเขียวกลมกลืนไปกับธรรมชาติเลยนะคะ ทุกคน จิกกระแดดนิดนึง คือลมเย็นมากเลย มีมีแดดท้องฟ้าแจ่มใสก็จริงนะแต่คือเป็นลมที่ลมเย็น
หนาวมากเลยตอนนี้
<laughs>
โอ้ยแล้วแข็งไปหมดแล้ว
แค่
ถ้ามีหำกับหำหมดเลย
ใครแต่บ่มีนี่แหละ ใครแต่บ่มีหำ แล้วมากันสอง
เราไม่ได้เอาหมวกมา
มันไม่ได้ปิดหัว
ทำไมอากาศ
อ้าวมันอยู่มันมีต้นไม้แล้วก็มีทะเลด้วยทะเลก็ทะเล
เรา เราอยู่ใกล้น้ำด้วยแหละ
นั่นแหละ
มันเลยเย็น
เข้ากับร่มธรรมศาสตร์พอ
หนาวหนาวจริงๆนะ
ท้าทาย เอ้ยนี่นี่น่าจะไม่มีต้นไม้บังอุ้ยแต่มันก็ไม่เห็นฟูจิ
แต่มันมันมันบางสีเลย
เราต้องไปตรงโค้งตรงนั้น
อันนี้มัน มันวิวแคมปิ้งเนาะเนี่ย
วิวแคมปิ้ง ใครจะมาแคมปิ้งก็มาได้นะคะโดยเฉพาะคนที่มารถส่วนตัวเห็นไหมตรงนั้นก็จะมีแคมปิ้งเต็มไปหมดเลย เราอยากมาอยู่แต่เรา ไม่ได้มารถส่วนตัว แล้วก็ไม่อยากหอบของเยอะด้วย เราก็เลยมา วิวทะเลสาบได้รูปไหม เอาวิวทะเลสาบได้รูปไหมถ้าเราได้รูปเราก็จะถ่ายรูปตรง นี่ แล้วนั่นก็เป็นฟูจิซังเห็นไหมต้นไม้บัง ต้นไม้บังภูเขาเอ้ยภูเขาบังภูเขาบังต้นไม้ อ๋อลม
ถุงมือถุงมือเก่ามากบัวเก่ามากแต่ไหวโรงแรมจ้า
อยู่ อยู่ห้องวัด หมวกก็เอามาถุงมือก็เอามา
ก็เมื่อวานมันไม่หนาว
เมื่อวานฝนหรือเปล่ามันก็เลยไม่หนาวมาก
มันเมื่อวานไม่หนาว เราก็ใส่เสื้อตั้งบักหนาเราก็ร้อน
วันนี้ก็เลยใส่แบบไม่หนาวมาก
ไม่หนาวมากอะไรอันนี้ก็ขนอันนี้ก็ขนยังหนาวเลย
อันนี้เสื้อบางแต่มันข้างนี้มันทักกันลมแล้วก็มีขนข้างในมันก็เลยมันก็เลยดูอุ่น
อากาศร้อนเลย
โอเคยังไง
หนาวแบบ มันเย็นเข้ากระดูกอ่ะ
น้องใหม่
อุ้ยนู่นตรงนั้นตรงนั้นเราไปได้เนี่ย
ตรงไหน
นั่นไง ตรงที่ มันจะเห็นฟูจิเลยตอนที่เราฟูจิมาเห็น ตรงลานตรงนั้นน่ะ
บรรยากาศเขาเด้อ บรรยากาศเขาเด้อ
มันเห็นทั้งน้ำแล้วก็
จะเห็น
เห็นฟูจิด้วย
เอ้ยนกเป็ดน้ำมันมาอยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนมันอยู่ตรงนั้น แต่เขาเอาที่จุดชมวิวฟูจิตรงนั้นออกเขาจะทำถนน ใช่ มันเป็นทางเดินเหมือนที่เดินเล่นนั่นนะเขาพาสุนัขมาเดินเล่น
เป็นสวนสาธารณะ
เนาะ
ใช่สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะเอ้ยสวนสาธารณะริมทะเลสาบ ทาโนกิโกะ ทาโนกิโกะเบิ่งผมเข้าไปน้ำร่มแล้ว
ไม่ ใจ
<laughs> เราเดินไปถึงโค้งนั้นแล้วเราก็เดินกลับ <laughs> แล้วเราก็ไปเดินน้ำตกดีกว่า ยังไม่ได้ดูรอบรถบัสค่อยดู แล้วก็ไปถ่ายข้างบน
บอกว่าน่าจะอีกไม่กี่นะเอ้ยไม่กี่ป้าย ไม่กี่ป้ายก็ถึงอยู่ใกล้กันเนาะ
ใช่ใช่ แล้วซื้อตั๋วรถบัส one day มาคุ้มกว่านะคะทุกคนถ้าคุณทุกคนจะซื้อทุกคนต้องซื้อตั๋วเป็นแบบ one day แต่มันได้ two day แหละแต่เราน่าจะอยู่ไม่ถึง ไม่ได้มาหลายรอบแล้วมันได้แค่มันได้แค่สองที่อ่ะ แต่มันก็จะประหยัดกว่าที่เราแต่แต่บัตร ไอ ซี card มาเนี่ย
มันมันเดียวก็คุ้มแล้ว
อืมวันเดียวก็คุ้มแล้ว
แต่ถ้ามานี่ก็พันกว่าแล้ว
<laughs> แค่นั่งขามาเนาะ
อืม
อันนี้คือเรานั่งไปกลับ
ไปกลับก็สองพัน ก็ก็เท่าเท่าก็เท่าเท่าแต่มันก็ถูกกว่าอยู่ดี
ไปกลับก็สอง อืม เพราะเราทั้งวันไงแต่มันก็ไม่มีใครแบบนั่งไปกลับไปแล้วกลับมา <laughs> มันก็ไม่มีคนเอ้ยเราได้ดูแล้วจะกลับยังไม่ได้ลูกกลับมาใหม่อย่างนี้หรอ <laughs> ก็ไม่ใช่
ไม่ถ้ามาหลายคนเนี่ยอยู่ตรงนี้วันหนึ่งเต็ม
เออเนาะแล้วก็พรุ่งนี้ก็มาอีก นี่นกเป็ดมาดูนกเป็ดดีกว่า มีจะแคมปิ้งเห็นไหมฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้น เราต้องมารถส่วนตัว แล้วก็ขนของมาแคมป์มันต้องมาหลายๆคนนะถึงจะสนุก แต่บางคนก็มาแบบ feel แบบ feel แฟนหรือมาแคมปิ้งกันครอบครัว
ครอบครัว แคมปิ้งเนี่ยต้องมาหลายๆคน
จริง
แล้วก็ต้อง
เขาก็ชิลนะ
ตกปลาแล้วก็ปล่อย
เอาเอาบรรยากาศไงตกปลาแล้วก็ปล่อย
ตรงตรง น่าจะเป็นตรงแคมปิ้งที่บอกว่าที่แบบว่าวิว จะไอ้นี่ไง
อ๋อมีคนตกปลาด้วยนะคะทุกคน ต้องไปหามุมที่ไม่หมดติดต้นไม้
อยู่นู่นพุ่นแล้วพุ่นมันก็ถอยไปทางหนีเฮาอยู่หมอง
<laughs>
หนีมันก็บัง
ในป่าบ่พะไง อืม
ตกแล้วก็ปล่อย
เขาเอาเก้าอี้มานั่งอย่างนี้เลยเหรอ
มีหอฮีเตอร์จื้อบ่
<laughs> นี่มันก็เห็นอยู่นี่ในมุมนี้นี่ เห็นไหมมุมนี้เนี่ยมันไม่มีต้นไม้บังแล้วถ้าถ่ายแค่ตรงนี้แล้วก็เดินกลับได้ไหมเนี่ย <laughs>
ตรงนี้ก็ได้กลับได้แหละ
มันไป
ถามว่าสู
มันไปเรื่อยๆมันไปหอดใส่นี่
ใครก็ตรงนี้ก็ได้อยู่
เอ้ยอากาศดีดี อากาศดีดี
เป็นคนไทยอยู่บ่เว้านำก็บ่ไทยให้วะ นั่นไง
แล้ว
ก็ไม่แกพูดใจแล้วก็
เออดีรู้อยู่แต่แต่เขาไม่ถามไง
แกบ่แกแกไม่ เออแกไม่ถามห่วย คนไทยก็มีน้ำใจอยู่แต่เจ้าบ่เว้านำข้อยก็บ่ถามไทยให้แล้ว <laughs>
<laughs>
ฮู้ว่าเป็นคนไทยอยากถ่ายรูปนำกันก็ต้องบอกเด้อ
ตอนนั้นน้องมาก็เหมือนกันนะ ตอนนั้นน้องมาก็เขาก็ขอให้ถ่ายให้ แต่เขาคือคนไทยไงแล้วเขาถ่ายรูปให้หน่อยไหมคะแบบ
ใช่ คนขนาดคนญี่ปุ่นเขายัง
เข้ามาเข้ามาเป็นแฟนกันไง แต่เราน้องมาเป็นเป็นแก๊งไง
บ่บอกเจ้าก็สิใช้เองหั้นแหละ
ชาติแบบเด้อเจ้าอะไรบุภาพคนเด้
โทรศัพท์เธอก็ได้นี่
เอฟได้ดูวิวไง น้องไปแล้ว
เธอไปหามันมันแทงแลนหนี
เชียนี้ให้หยัง ว่าอยู่ไปไหนหมดเข้ามาหลบข้างๆ ห่องใจห่องทักทายเฮ้า <laughs> โอ้ยเล่นน้ำ เห็นไหมเราเรามาเขาออกไปว่ายหมดเลย แล้วเดินไปเขาจะว่ายออกนี้ไหมนี่สองตัวสามตัวเนี่ย อันนั้นฟูจิไม่เห็นแล้วต้นไม้บัง นี่เขาเข้าฝั่งแล้วเขาหนาว เงื่อนหลาย เราจะเดินกลับไปที่โรงแรม ไม่ใช่โรงแรมแล้วนะโรงแรมที่ โรงแรมที่มันสามารถมองเห็นวิวฟูจิแบบใกล้ๆแล้วก็ทะเลสาบด้วย แล้วเราก็จะไปต่อกันที่ไหนคะ
น้ำตกอะไร
น้ำตกอะไรก็ไม่ดู ชิระอิโตะหรือเปล่า เราก็จำไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นป่าสนนะคะ ภูมันสูงมากเลยนะ เห็นไหม อุ้ยมุมนี้สวยจังเลย
เข้าหนามากเลย
เอาหน้าไปแล้วมันก็มีต้นไม้ข้างบน
อืมเธอก็ถ่ายรูปเธอที่นั่น เธอก็มีอันนี้เซลฟี่ใครจะไปนอนถ่ายให้เธอ
<laughs> ทุกคนเป็นมุมจากข้างบนเนาะ อันนี้หนึ่งอยู่ข้างบนตรงจุดชมวิวมันก็จะมี เก้าอี้ให้เรานั่ง อันนี้จะมีเก้าอี้ให้เรานั่ง นั่งมองฟูจิ เนาะอันนี้คือมุมมุมที่เรานั่งนะแต่อันนี้ก็จะเป็น ข้างหลังเนี้ยจะเป็นฟูจิ เห็นไหม คือแบบนั่ง นั่งดูฟูจิ สวยเนาะวิวสวยสวย นี่นะคะแล้วก็เป็นจุดข้างบนนะคะเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยมากๆเลยทำไมมันไม่โฟกัสฟูจิให้เรา อันนี้คือมุมอันนี้ก็มีเก้าอี้ให้นั่ง จิบกาแฟ เหมือนเป็น feel แบบคาเฟ่เห็นไหมมีมีวิวฟูจิสะท้อนแสงกระจกด้วยเห็นไหม แล้วก็มีมุมให้เรานั่ง แล้วก็ซื้อกาแฟมานั่งดื่มไม่ก็มีชา <laughs> สวยเนาะ ทุกคนบอกไม่ได้ไปไหนสักที เราไปดูของฝากดีกว่า ก็จะเป็นชานะคะ ดื่มชาดีกว่าเนาะ หิวน้ำ เอ้าเขาไม่ให้ดื่มชาแล้ว เขาปิดแล้ว ดื่มน้ำก็ได้ เอา หิวน้ำ ได้เข้าห้องน้ำอีกแล้วนี่ อืม แล้วเราก็ทิ้งตรงนี้ เราไปเดินดูของฝากก่อน เขาให้ถ่ายรูปนะคะ นี่มันเป็นรูปคุกกี้ฟูจิซัง นี่ก็จะเป็นแก้ว น่ารักจังเลย ไม่มีชาเขียว ไม่มีชาเขียว นี่ก็จะเป็นผ้าเช็ดหน้า เยอะมาก เฮ้ยทำไมน้องน่ารักจังเลย น่ารักเนาะ เราดูของฝากกันนะทุกคน ถึงน้ำตกกันแล้วนะคะ แล้วเราเดินลงไปข้างล่างกันดีกว่า เป็นวิวฟูจิเนาะ เราจะเดินลงไปน้ำตกข้างล่างนะคะทุกคน
เราเราเราไปนี่ด้วยนะ
ไปไหน
ไป ตรงอันเนี้ยแหมแฟมิลี่น่ะ ที่มันเห็นวิวฟูจิน่ะ
อ๋อ ตรงนั้นน่ะนะ
ไม่แล้วว่ามันเป็นคนละแฟนวะตรงที่เรานั่งรถบัสผ่านนี่ไงที่มันเป็น
มันอยู่ใกล้เหรอ
ไม่ มันมันมีแฟมิลี่อยู่ข้างหน้าด้วยไง
อืม เราชอบเดินในป่าในเขาอะไรเหรอ สิพากันส่งมาแบบนี้ค่ะฉันรอด <laughs> อ๋อ น้องก็ส่งพี่ก็ส่งเนาะ <laughs> หลา <laughs> ส่วนมาติด ติด ติดเป็นไกด์พาเขาเที่ยว แล้วก็เป็นไกด์ เราจะเดินไปน้ำตกกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายวิวนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้คือน้ำตก
ชิได้ไปไหนมีแต่ไอ้มดแดง
<laughs> อันนี้คือน้ำตกนะคะ ก็จะมีสายรุ้งเพราะว่าโดนสะท้อนแสงเนาะ เวลาละอองน้ำโดนแสงก็จะเห็นมองเห็นเป็นรุ้งสีงาม ถ่ายรูปกันเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ คนก็จะมาเรื่อยๆเนาะ เรื่อยๆจริงๆ ที่เรารอถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปเราเองนี่แหละค่ะ
แล้วถ่ายรูปเรา
<laughs>
มาถ่ายรูป
เดี๋ยวก็หาต่อแถวเขาอยู่
ที่เราผ่านมาแม้ที่มันเห็นฟูจิที่แบบมีแค่หมูฟูจิทั้งหมด
เห็นอยู่ บรรยากาศ มุมนี้ก็สวยนะวิว เราเข้าถ่ายวิวก่อน
ลองหน่อยๆไม่อีกแล้ว
ประการพี่เลี้ยงเด็กแล้วหนึ่งอัตรา <laughs> เราไปถ่ายรูปกันแล้วตกกันแล้วเราก็จะ เดินไปหาอะไรกิน อยากกินไอศครีมอ่ะ
เนี่ย
อยากกินไอศครีม
ข้างบนข้างบน ถ่ายตรงสะพานไหมตรงสะพานก็สวยนะเนี่ย
ถ่าย
ตอนนั้นฉันไม่ได้รูปเพราะว่าฉันอ้วน
อ้าว
จริงๆ คือจังสันเห็นท่าไทยรูปแต่นั่นแหละฉันชอบ แต่ตอนนั้นฉันอ้วนอ้วนแล้วก็ผมยาวด้วย
อ๋อ มันทำให้หน้ากลมหรือเปล่าผมยาว น้ำตกมันไหลไปไหนเนี่ย
ลองไปตรงน้ำตกนะผมชอบสีเขียวเข้าไป
น้ำตก ถ่ายรูปกับน้ำตกกันนะคะ หอบค่ะ แม่อยากกินไอศครีม มันจะไปซื้อไอศครีมมากินนะคะ ชิระอิโตะโนะ ทากิ waterfall Academy No Taki Waterfall ไม่มีที่เดินสำหรับรถเข็นนะเนี่ย ใครที่แบบมาเป็นรถเข็น เพราะว่าที่หญิงเดินมาคือมันเป็นทางบันไดไง แต่ถ้าแบบใครจะลงไปน้ำตกโดยที่แบบ มีรถเข็นอย่างเงี้ยก็มีเส้นทางให้สำหรับรถเข็นนะคะทุกคน ตอนนี้นะ หญิงจะขึ้นไปหาอะไรกินข้างบนนะคะทุกคน หิวมาก เดินมาทั้งวันเลย
ขยับมาทางนี้นิดนึง
เนี่ย
เดินมาเดินเดินเออพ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 อ หมายถึงแบบว่าขยับมาทางหน้าซื่อๆอยู่หั่นแหละ
<laughs> อืม มันมันเนาะ หวานมัน นมวัวข้นๆนะคะ
พี่สิบอกเธอก็เปิ่นล่ะ
<laughs> อ๋อทยอยทยอยส่ง <laughs> บรรยากาศ น่าจะเปิดทุกร้านแล้วเนาะ หรือประมาณก็เวลาเดียวกันนี่แหละหรือเวลากลับเร็วกว่านี้ใช่ปะ มาดูของกินนะคะ อันนี้ทอดหรือเปล่า นี่อ่ะ ไก่เอา อ่ะพี่เปิ้ลไปไหน อ๋อไก่ย่าง โอ้ คนเยอะนะ มีอะไรให้เรากินไหมนะ โอ้ หอมอ่ะ อันนี้จะเป็นหอย อันนี้เป็นหอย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  หอยทอด หอยเชลล์ อืม เอา เขาเล่นอะไรกัน มันตักได้อะไรเหรอ <laughs> นี่แต่ผลไม้ เนาะเราซื้อไก่กับ แต่อยู่ในนี่แสงแสงไฟเยอะแล้วมันภาพสดมากเลยเออมันสวย
เขาก็อยากออกทางไฟ
<laughs> อืมวิอยากกินอันนี้จังเลยที่มันเป็นเคฟแล้วเขาเอามาจากไหนอะ ที่มันเป็นเคฟนะ ไส้หวานไส้เค็ม เราเห็นเขาถือกินเมื่อกี้น่ะ อะไร นี่อ่ะ อันนี้หรือเปล่าอันนี้คืออะไร เนี่ย ให้เราวาดเองเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
แล้วก็ใส่ไส้ เหมือนแพนเค้กน่ะ
เธอจะกินเหรอ
<laughs> ว่าจะได้วาดยัง อยากอยู่
จะกินย่างเนื้อ
นะ เนี่ยนะ เอา กินก็ อืม น่ากินเป็นเนื้อย่างนะคะ คนเยอะมาก วันนี้คนเยอะ เอามันมั่นเนาะ อืม เดินซื้อมาร้าน ร้านตรงนี้ใกล้ๆ อันนี้ขนมปัง อันนี้ก็ไก่
เอาเอาอยู่
<laughs> นักไก่กินเป็นอยู่
ขี้เกียจตีนไก่แต่ด่าไก่บ่กิน
เหรอ
เอ้ยด่าไก่บ่กิน
น้องว่าก็สิมีแต่แนววาดนี่ละวาดแล้วก็เฮ็ดเองได้บ่เคฟนี่ก็
เห็น เต้นอีกแล้ว
<laughs>
ไม่ว่าเห็นเหมือนเหมือน
มื้อนี้เขาถือมา อยากกินเคฟ <laughs> ปลา อันนี้หรือเปล่า อ๋อ หอมได้กินหอมอยู่ไส ไม่ชอบถั่ว <laughs> อิหยังก็บ่กิน <laughs> เขาซื้อเคฟมาแต่ไส
อันนี้กินดีกว่า
อะไรเหรอ
แต่ว่าพี่บ่กินเพื่อนกินอยู่บ่เนี่ย
มันคืออะไร
พี่บ่มา
น้องก็ไม่ค่อยกินเนื้อมันนะ นี่ก็เฟรนช์ฟราย เอาไอ้เคฟเรา ไม่มีเคฟ